ข่าวด่วน การรถไฟเปิดร่าง TOR รถไฟทางคู่ขอนแก่นถึงหนองคาย เชื่อมไทยลาวจีน เติมเต็มในช่วงที่ขาดบนทางคู่เฟสสอง สนับสนุนระบบโลจิสติกส์ มูลค่าโครงการกว่า สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทย สถานีรถไฟหนองคายนะครับท่านผู้ชม จากที่เราตามเรื่องโครงการรถไฟทางคู่สายอีสานช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย ซึ่งเป็นเส้นทางที่สำคัญ มาเติมเต็มในช่วงที่คอขวดในการเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างประเทศไทย ลาว จีน ซึ่งจะเป็นโครงการที่จะเปิดศักยภาพให้กับการขนส่งสินค้าในประเทศไทยได้อีกมหาศาลนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนสำคัญคือการประกาศร่าง TOR ของการรถไฟเพื่อเตรียมเปิดประมูลในการหาผู้รับเหมาโครงการนะครับ ซึ่งจากข้อมูลจากร่าง TOR สรุปได้คร่าวๆดังนี้นะครับท่านผู้ชม มูลค่าโครงการ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท ขนาดความกว้างของราง หนึ่ง เมตร คู่ขนานกับรางรถไฟเดิม มีการแก้ไขโค้งบางจุดเพื่อรองรับความเร็วเพิ่มเติมนะครับ ระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร แบ่งเป็นทางระดับดินนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ทางยกระดับ สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ การออกแบบเพื่อรองรับความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นทางเตรียมเขตทางเพื่อใช้ร่วมกับรถไฟความเร็วสูงสายอีสานเฟสสองช่วงโคราชถึงหนองคายที่จะมาถึงนะครับ อีกส่วนที่มีความสำคัญมากและอยู่ระหว่างการดำเนินการคือ โครงการสะพานรถไฟมิตรภาพไทยลาว ซึ่งจะก่อสร้างข้างกับสะพานปัจจุบัน เพื่อมารองรับรถไฟราง หนึ่ง เมตร หรือทางคู่นะครับ และรถไฟราง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร หรือรถไฟความเร็วสูง ซึ่งตรงนี้จะเปิดประตูบานใหญ่ในการเชื่อมด้านรถไฟได้อย่างตลอดเวลา ซึ่งต่างจากปัจจุบันนะครับ ที่รถไฟสินค้าไทยลาวจะข้ามได้แค่วันละสี่เที่ยวเท่านั้น เพราะใช้ทางร่วมกับถนน ต้องปิดถนนให้รถไฟข้ามขาละ สามสิบ นาทีนะครับท่านผู้ชม รายละเอียดรถไฟทางคู่ขอนแก่นถึงหนองคายนะครับ ตามรูปแบบการพัฒนารถไฟทางคู่ คือจะมีการก่อสร้างทางรถไฟใหม่จำนวนหนึ่งทาง คู่ขนานกับทางรถไฟเดิม เพื่อให้สามารถรองรับการเดินทางได้ปริมาณมากขึ้น และไม่ต้องรอหลีกรถไฟที่สถานีนะครับ มีระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร แบ่งเป็นทางยกระดับดิน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ทางยกระดับ สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ การออกแบบมีมาตรฐานการออกแบบเพื่อรองรับความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบเท่ามาตรฐานของรถไฟสายสีแดงนะครับท่านผู้ชม ซึ่งในเส้นทางปัจจุบันจำเป็นต้องปรับรัศมีโค้งวงเลี้ยวให้เหมาะสมกับการออกแบบความเร็วใน สาม จุดคือ เทศบาลศิลา โนนพยอม โนนสะอาด พร้อมกับมีการยกระดับสถานีรถไฟเพื่อแก้ไขปัญหาจุดตัดทางรถไฟช่วงผ่านเมืองนะครับ มีทั้งหมด สอง จุดคือ สถานีน้ำพอง สถานีอุดรนะครับ ในโครงการมีสถานีทั้งหมด สิบสี่ สถานี แบ่งเป็น ห้า ระดับ คือ สถานียกระดับ สถานีชั้นหนึ่ง สถานีชั้นสอง สถานีชั้นสาม และที่หยุดรถนะครับ ได้แก่ สถานีสำราญ เป็นสถานีชั้นสาม สถานีเดิมรักษาไว้ ที่หยุดรถห้วยไฮ สถานีเดิมรักษาไว้ สถานีห้วยพยอม ชั้นสาม สถานีเดิมรักษาไว้ ที่หยุดรถบ้านวังชัย สถานีเดิมรักษาไว้ สถานีน้ำพอง สถานียกระดับ สถานีก่อสร้างใหม่นะครับ ที่หยุดรถห้วยเสียว สถานีเดิมรักษาไว้ สถานีเขาสวนกวาง เป็นสถานีชั้นสอง สถานีก่อสร้างใหม่นะครับ สถานีโนนสะอาด เป็นสถานีชั้นสอง สถานีก่อสร้างใหม่นะครับท่านผู้ชม สถานีห้วยเกิ้ง เป็นสถานีชั้นสามนะครับ สถานีเดิมรักษาไว้ สถานีกุมพยาปี เป็นสถานีชั้นสอง สถานีก่อสร้างใหม่ สถานีห้วยสามพาด เป็นสถานีชั้นสาม สถานีเดิมรักษาไว้ สถานีหนองตะไก่ เป็นสถานีชั้นสอง สถานีก่อสร้างใหม่นะครับ ที่หยุดรถคำกลิ้ง สถานีเดิมรักษาไว้ สถานีหนองคอนกว้าง เป็นสถานีชั้นสาม สถานีเดิมรักษาไว้ สถานีอุดรธานี เป็นสถานียกระดับ สถานีก่อสร้างใหม่ สถานีนาผู้ เป็นสถานีชั้นสาม สถานีเดิมรักษาไว้นะครับ สถานีนาทา เป็นสถานีชั้นสอง สถานีก่อสร้างใหม่นะครับ สถานีสุดท้ายก็คือสถานีหนองคายนะครับ เป็นสถานีชั้นหนึ่ง สถานีเดิมรักษาไว้นะครับท่านผู้ชม โดยการรักษาสถานีเดิมไว้เพื่อการอนุรักษ์และลดการลงทุนไม่ให้มาก แต่เพิ่มระบบสาธารณูบริโภค และการให้บริการแก่ทุกกลุ่มนะครับท่านผู้ชม ในการอำนวยความสะดวกกับผู้โดยสาร เช่นสะพานลอยข้ามชานชาลา และลิฟต์โดยสารเพื่อข้ามชานชาลานะครับ พร้อมกับการยกระดับความสูงชานชาลาเป็นรูปแบบชานชาลาสูง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับ ตามมาตรฐานใหม่ของการรถไฟนะครับท่านผู้ชม นอกจากการทำสถานีสำหรับผู้โดยสารแล้ว ก็ยังมีการทำสถานีสำหรับสินค้า หรือลานกองเก็บตู้สินค้านะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Container Yard นะครับ ซี วาย นะครับท่านผู้ชม เพื่อรองรับการขนส่งสินค้าได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยมีการก่อสร้างใน สาม จุดนะครับ คือสถานีโนนสะอาด สถานีหนองตะไก สถานีนาทานะครับ เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้านะครับท่านผู้ชม ในโครงการจะมีการทำโรงรถจักรเพื่อใช้ในการให้บริการและซ่อมบำรุงของรถจักรนะครับ และตู้โดยสารก่อนและหลังให้บริการโดยมีการก่อสร้างที่สถานีนาทานะครับ นอกจากการก่อสร้างงานโยธาของทางคู่และอื่นๆ ในการปรับปรุงระบบอนาสัญญาณ ซึ่งเป็นตัวที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการรถไฟทางคู่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ โดยการพัฒนารถไฟทางคู่ในปัจจุบัน มีการยกระดับระบบอนัสัญญาณใหม่เป็นมาตรฐานนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานกลางของยุโรปเพื่อให้รองรับรถไฟหลากหลายมาให้บริการนะครับท่านผู้ชม แผนการเดินรถนะครับ ขบวนรถไฟในปีเปิดให้บริการ สิบเก้า ขบวนต่อวัน ขบวนรถไฟด่วน สอง ขบวนต่อวัน ขบวนรถไฟเร็ว หนึ่ง ขบวนต่อวัน ขบวนรถไฟท้องถิ่น สอง ขบวนต่อวัน ขบวนรถไฟสินค้า สิบสอง ขบวนต่อวัน ขบวนรถไฟสินค้าเรียกพิเศษ สอง ขบวนต่อวันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งจากที่เห็นว่าเป็นจุดสำคัญที่ขบวนสินค้าซึ่งมีมาถึง สิบสอง ขบวนต่อวัน ซึ่งประเมินในการรับสินค้าจีนบนรถไฟลาวจีนเข้าสู่ระบบรถไฟไทยนะครับท่านผู้ชม มูลค่าการลงทุนและความคุ้มค่า โครงการนี้มีงบประมาณการลงทุน ซึ่งประเมินล่าสุดในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม โดยประเมินความคุ้มค่าด้านเศรษฐศาสตร์ มูลค่าในปัจจุบันนะครับ เอ็น พี วี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ อี ไอ อาร์ อาร์ สิบแปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ อัตราผลประโยชน์การลงทุนนะครับ บี ซี หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุด หรือร่าง TOR นะครับ ของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นถึงหนองคายนะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อไทยลาวจีน เติมเต็มในช่วงที่ขาดบนทางคู่เฟสสองนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ